ถ้าคุณนะครับกำลังมองหาจอมอนิเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับดีไซน์หรูหรานะครับเชื่อมต่อได้ครอบคลุมแถมยังมาพร้อมกับความละเอียดระดับ โฟร์ เค plus กันเลยทีเดียว วันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวนี้ครับ Huawei MateView เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์และก็สเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นหน้าจอซีรีส์แรกของ Huawei MateView นะครับ ก่อนหน้านี้ทาง Huawei ก็เคยทำหน้าจอมาก่อนแล้ว ตัวนั้นเนี่ยจะชื่อว่า Huawei Display นะครับสำหรับ Huawei MateView เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ Display อัจฉริยะนะครับ ซึ่งแบบใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่น ตัวนี้นะครับหน้าจอขนาดที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับ Huawei MateView ตัวนี้เนี่ยขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นิ้วนะครับสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ สามต่อสอง จะแตกต่างจากจอทั่วๆไปนะครับเพราะจอทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมีสัดส่วน สิบหกต่อเก้าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่สัดส่วน สามต่อสอง แบบนี้นะครับจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมมากขึ้น ด้วยความกว้างที่มีมากกว่าปกตินะครับตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยยังให้ความละเอียดระดับ โฟร์ เค plus มากกว่า โฟร์ เค ทั่วๆไป ถามว่ามากกว่าแบบไหน โฟร์ เค ทั่วๆไปเนี่ยจะให้ความละเอียดอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ แต่หน้าจอตัวนี้ครับจะให้ความละเอียดมาที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ มันก็กว้างกว่าปกติทำให้เมื่อเราใช้งานจริงแล้วนะครับจะมีประโยชน์ใช้สอยแบบพื้นที่มากกว่าปกตินั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Huawei MateView ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่า Huawei MateView นะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับยังรองรับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้นะครับยังสามารถแสดงผลได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ถือว่าขอบเขตสีเนี่ยกว้างมากๆ แถมยังมีความแม่นยำด้วย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มองหาจอเพื่อไปใช้ในด้านกราฟิกนะครับหรืองานดีไซน์ จอตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าจอที่มีความน่าสนใจมากๆเลยและในเรื่องของความสว่างนะครับ จอตัวนี้ยังสามารถปรับได้สูงสุดถึง ห้าร้อย นิตเลยทีเดียว นอกจากขอบเขตสีที่กว้างและแม่นยำนะครับ รวมถึงความสว่างของหน้าจอที่ทาง Huawei MateView เขาใส่มาให้เนี่ย ในเรื่องของสุขภาพสายตาทาง Huawei เขาก็ไม่ทอดทิ้งครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่ผ่านมาตรฐาน ที ยู วี Rheinland Low Blue Light นะครับ เป็นส่วนช่วยในการกรองแสงสีฟ้า ทำให้ผู้ใช้เนี่ยเมื่อใช้ในระยะยาวนะครับ ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อสายตานั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมี Flicker Free ครับที่ช่วยให้การมองจอเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ก็จะไม่เกิดการล้าของสายตานั่นเอง สำหรับงานดีไซน์ของ Huawei MateView ตัวนี้นะครับ ด้านข้างกันบ้างดีกว่า คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยมีความบางมากๆ บางเพียง หก มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ และเป็นความบางที่เสมอกันทั้งหน้าจอด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะครับ ทางด้านหลังของ Huawei MateView หรือหน้าจอตัวนี้นะครับ วัสดุทั้งหมดโดยรวมแล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะให้ความแข็งแรง แต่ก็มีความบางเบานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งของโลโก้ Huawei ที่เจาะลึกลงไปนะครับ วัสดุด้านในจะแตกต่างจากฝาหลัง ตรงนี้ด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะมันวาวเหมือนกระจกเลยนะครับ และตรงนี้ครับเป็นบริเวณของก้านนะครับที่ยึดไปที่ฐานนะครับ ซึ่งระหว่างจอกับก้านนะครับ ด้านในจะมีลูกบอลเล็กๆนะครับที่สามารถปรับองศาของหน้าจอได้ องศาที่สามารถปรับได้จะอยู่ที่ ลบห้า องศาถึง แปด องศานะครับ ก็สามารถปรับได้ค่อนข้างยืดหยุ่น แต่ตรงนี้นะครับก็ยังสามารถปรับระดับของหน้าจอได้อีกด้วยนะครับ สามารถดึงขึ้นได้แบบนี้นะครับ ก็คือดันขึ้นดันลงได้ปกติเลยนะครับ หน้าจอก็จะสามารถยึดติดตามระดับที่เราปรับเอาไว้ได้ โดยไม่ต้องล็อกแต่อย่างใด ข้อจำกัดของหน้าจอตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถหมุนในแนวตั้งได้นะครับคุณผู้ชม ในเรื่องของพอร์ตการใช้งานนะครับ Huawei MateView ตัวนี้เนี่ยก็ให้มาค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ เริ่มกันที่บริเวณด้านข้างกันก่อนสำหรับด้านข้างนะครับจะพบกับพอร์ต ยู เอส บี Type A จำนวน สอง พอร์ตนะครับ เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ด้านล่างจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ พอร์ตนี้นะครับรองรับการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ ด้านล่างรองลงมาครับจะเป็นพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า และท้ายสุดนะครับจะเป็นปุ่ม Power สำหรับเปิดปิดหน้าจอยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะพอร์ตที่ด้านหลังก็ยังมีมาให้อีกครับ ดูกันไปทีละพอร์ตนะครับ พอร์ตแรกครับเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ถัดมาจะเป็นพอร์ต Mini ดี พี และสุดท้ายนะครับจะเป็นพอร์ตที่เราต่ออะแดปเตอร์เข้าไปเลี้ยงไฟให้จอตัวนี้นั่นเองนะครับ เพื่อเติมเต็มให้ Huawei MateView ตัวนี้เนี่ยเป็น Smart Monitor อย่างแท้จริงครับ Huawei เพิ่มฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งมาที่บริเวณฐานตรงนี้ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยโอ๊ตมองว่าเป็นอาจจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์ต่างๆ แต่มันไม่ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หากคุณผู้ชมนะครับใช้ SmartPhone ของ Huawei หรือแท็บเล็ตนะครับสามารถนำมาวางและใช้งานฟีเจอร์ Huawei Smart Share ได้ เพื่อถ่ายโอนข้อมูลระหว่างอุปกรณ์นั่นเองครับ ตรงนี้อย่าเข้าใจผิดนะ เอาละครับมาถึงช่วงการใช้งานจริงกันบ้างนะครับสำหรับการเชื่อมต่อในวันนี้เนี่ยที่เราจะเชื่อมต่อเข้าสู่ Huawei MateView ตัวนี้นะครับโอ๊ตขอแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกัน part แรกนะครับเราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้ากับจอตัวนี้เนี่ยผ่านสาย ยู เอส บี สายเป็น Type C to C แบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น ยู เอส บี ที่เขาแถมมาในกล่องให้เลยนะครับจากการทดสอบนะครับพบว่าสำหรับสาย ยู เอส บี Type C to C แบบนี้นะครับเราจะต้องดูกันก่อนว่าสามารถรองรับ Display Port หรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นเวอร์ชัน Gen สอง นะที่รองรับ Display Port ไปด้วย ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้งานจริง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็สังเกตให้ดีก่อนใช้งานอย่าหาว่ามันใช้ไม่ได้นะ จริงๆ คือใช้ได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับในการใช้งานจริงๆ ในวันนี้นะครับเราจะเชื่อมต่อกับจอตัวนี้เนี่ยแบบไร้สาย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละประเด็นดีกว่านะครับสำหรับประเด็นแรกเรามาเชื่อมต่อแบบมีสายกันก่อนนะครับพอเสียบแล้วนะครับหยิบอุปกรณ์ที่เราต้องการทำการเชื่อมต่อขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เสียบเข้าไปครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า มันจะทำการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับ โดย SmartPhone Huawei ตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ SmartPhone นะครับให้กลายเป็นโหมด พี ซี ได้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้ใช้งานได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลย ส่วนหน้าจอของ SmartPhone Huawei ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานเหมือน trackpad นั่นเองนะครับในการเลื่อนเมาส์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็ไม่ต้องเชื่อมต่อแบบอย่างอื่นให้วุ่นวายนะครับ เพียงเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย เรามาสู่ที่อุปกรณ์ต่อไปกันดีกว่านะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Huawei MatePad นั่นเอง ก็จะเป็น Type C เช่นเดียวกันเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ โอจะทำการเสียบพอร์ตเข้าไปที่ Huawei MatePad ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นนะฮะ สังเกตที่มุมหน้าจอครับ ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมา อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกว่าทั้งสองอุปกรณ์นี้เนี่ยกำลังจับคู่กันนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ กด agree ไป อ่ะ เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็จะเห็นการแสดงผลสองหน้าจอนี้เหมือนกันแล้วครับสำหรับอุปกรณ์นี้เนาะ ต่อมานะครับเรามาทดสอบกับการเชื่อมต่อผ่าน พี ซี กันบ้าง ซึ่ง พี ซี นะครับก็เชื่อมต่อผ่าน Type C เช่นเดียวกันครับ อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะทำการทดสอบนะครับก็คือ พี ซี ครับ เราก็นำพอร์ต Type C นะครับจิ้มเข้าไปแบบนี้ฮะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้ครับ หน้าจอสองหน้าจอนะครับก็จะแสดงผลเหมือนกัน ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาลองของกันนะครับว่าถ้าเรานะครับเอาพอร์ต Type C ตัวนี้เนี่ยไปเชื่อมต่อกับ iPad นะครับรวมถึง MacBook ที่เป็น ยู เอส บี ซี เนี่ยจะสามารถใช้งานกับหน้าจอตรงนี้ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับ อุปกรณ์แรกจากฝั่งทาง Apple นะครับเราจะทำการทดสอบในครั้งนี้ก็คือ iPad Pro นั่นเอง เพราะตัวนี้เนี่ยเป็น Type C เนาะเราจะทำการเสียบเข้าไปครับ อ่ารอลุ้นกันเลยใช้ได้หรือเปล่า น่าจะทำการเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับสามารถใช้งานได้ ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ เรามาลองอุปกรณ์ต่อไปกันดีกว่านะครับ อย่างตัว MacBook นั่นเองนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อเหมือนกันผ่าน Type C ครับ ขึ้นหรือเปล่าอ่าทำการ search แล้วนะฮะ รอสักครู่หนึ่งว้าวคุณผู้ชมครับ สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าสรุปแบบนี้เลยแล้วกันว่า Huawei MateView ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น อุปกรณ์ฝั่งทาง Apple ที่รองรับ Type C เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ตรงนี้หมดห่วง ใครที่ต้องการจะซื้อไปใช้งาน MateView เขารองรับ สำหรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยโอใช้อุปกรณ์ที่หลากหลายแบรนด์นะฝั่ง Android นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทุกแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Samsung vivo หรือ Huawei นะครับ ชื่อเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็น Smart Mirror Smart Cast อะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ทาง Huawei นะครับ ก็โอทำการทดสอบแล้วนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับ เข้าไปที่แถบเมนูด้านบนแบบนี้นะครับ ลากนิ้วลงมาครับ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตสัญลักษณ์มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบหน้าจอซ้อนกันระหว่าง พี ซี กับ SmartPhone เนาะ เลือกเข้าไปครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วกดตกลง นี่เลือกอุปกรณ์ไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นไหมฮะ นี่นะครับทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของ Huawei นะครับจะเป็นรองรับในโหมดของ พี ซี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะขึ้นลักษณะ trackpad แบบนี้นะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กกลางใหญ่ ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน SmartPhone Huawei ครับ เดี๋ยวต่อไปเรามา disconnect ก่อน แล้วไปเชื่อมต่อผ่าน MatePad กันบ้างในส่วนของแท็บเล็ตเนาะสำหรับการทดสอบร่วมกับแท็บเล็ตนะครับ วันนี้เราใช้ Huawei MatePad นะครับ การใช้งานก็เหมือนกับ SmartPhone เลยนะครับ ลากนิ้วลงมาจากมุมนี้นะครับ แล้วก็สังเกตไปที่เมนู Wireless Projection ครับ ก็เป็นหน้าจอซ้อนกันเช่นเคยครับ จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ รอสักครู่หนึ่งจะปรากฏชื่ออุปกรณ์ MateView ขึ้นมา เลือกอุปกรณ์ได้เลยครับ รอการเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าทั้งสองจอตอนนี้นะที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะมีหน้าจอที่เหมือนกันนะครับ เป็นการ mirror เป็นการ cast จอเหมือนกันขึ้นทั้งสองจอเลยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถเชื่อมต่อง่ายๆได้แล้วครับ เราทำการทดสอบให้ดูเลยละกันว่าการ mirror หน้าจอตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ เลื่อนให้ดูแบบนี้เห็นไหมครับว่ามีอาการหน่วงเล็กน้อยมากๆ แทบจะแบบสังเกตไม่เห็นเลยด้วยซ้ำเนาะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากๆนะครับ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ใช้งานได้นี่หน้าจอแนวตั้งก็สามารถรองรับด้วยนะครับ การใช้งานตรงนี้ ยืดหยุ่นแล้วก็สะดวกสบายไม่ต้องใช้สายอะไรให้วุ่นวาย ตัวนี้สามารถทำได้จริงครับ Huawei MateView สำหรับสายนะครับในการเชื่อมต่อต่างๆนะครับในกล่องที่แกะมาของ Huawei MateView นะครับก็จะมีมาให้ สาม เส้นด้วยกันนะครับ เส้นแรกที่โอ๊ตเอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือ ดี พี to Mini ดี พี หนึ่ง เส้นนะครับในกล่องให้มาเลย เส้นต่อมาทำการทดสอบให้ดูแล้วนะครับก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C to Type C นะครับหนึ่งเส้นเช่นเดียวกัน เส้นที่สามนะครับก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับสำหรับชาร์จนะครับตัวมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งตัวอะแดปเตอร์จะไม่สามารถถอดได้และขนาดเนี่ยวัดกับฝ่ามือก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะไม่ได้เล็กนะและสุดท้ายนะครับอีกหนึ่ง solution สำหรับการเชื่อมต่อกับ พี ซี นะครับแต่ว่า พี ซี ของคุณเนี่ยไม่มี Type C นะครับคุณก็สามารถหานะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ ในการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ได้นะครับก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง solution แต่ต้องหาซื้อเพิ่มด้วยตัวเองนะครับตรงนี้ Huawei เขาไม่ได้แถมมาให้ด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหน้าจอ Huawei MateView ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งหน้าจออัจฉริยะที่เรามาทดสอบกันให้ดูในวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าจอที่มีความน่าสนใจมากๆทั้งในเรื่องของขอบเขตสีความเที่ยงตรงของสี การเชื่อมต่อความคมชัดดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยกลมกล่อมมากๆนะครับใครที่กำลังมองหาหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งหน้าจอที่มีความน่าสนใจกับ Huawei MateView ครับสำหรับ Huawei MateView นะครับเปิดราคามาที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อตอนนี้นะครับรับฟรีไปเลย Huawei FreeBuds สาม ไอ มูลค่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถรับชมสินค้าได้ที่ Huawei Experience Store ทุกสาขา และช่องทางออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน Huawei Store Lazada Shopee และ เจ ดี Central ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม mxphone ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Twitter YouTube ชื่อเดียวกันนี้ครับ mxphone จะมีข่าวสารอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกวันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้โอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ